ต่อเรื่องของการค้ำยันทางข้างดีกว่านะครับ รายละเอียดหลังจากนี้ไปเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านตั้งใจนิดนึงนะครับ คือเวลาเราออกแบบคานเราออกแบบเสานะครับ สมมุติเราออกแบบเสาตัวนี้แล้วกันนะครับ ที่เป็นเสาต้นริมนะครับ เสาต้นริมตัวนี้เราก็อาจจะมองภาพว่ามันมีคานตัวนี้ที่ซ่อนอยู่ในผนังมาค้ำไว้นะครับ เมื่อไม่ให้มันเกิด buckling ในระนาบนะครับ ที่อยู่ในระนาบเดียวกับผนังก็เป็นไปได้นะครับ ในขณะที่อีกระนาบหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องมีตัวคานมาค้ำไว้ ซึ่งลักษณะของการค้ำนะครับ มันก็จะมักจะค้ำตัวคอลัมน์เนี่ยที่ระดับของ floor นะครับ หรืออีกนัยหนึ่ง เวลาเราออกแบบคอลัมน์ เราก็มักพิจารณาระยะ floor to floor ว่าเป็นระยะ unbraced length ของตัวคอลัมน์นั่นเองนะครับ แต่ในขณะที่ถ้ามองคานนะครับ มองคานตัวนี้ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรมาค้ำเลยนะครับ คานตัวนี้ก็จะมี unbraced length เท่ากับ L ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าเกิดเรามองคานที่อยู่ถัดออกมา ตัวนี้ คานตัวนี้เนื่องจากมีพื้นมาค้ำไว้ก็มีความเป็นไปได้ ถ้าพื้นมัน frame เข้ากับคานอย่างแน่นหนา unbraced length ก็อาจจะน้อยมากๆ เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมๆของการพิจารณาการออกแบบเสาและคาน ต่อมาครับคำถามก็คือว่า ถ้าเกิดเรามองรายละเอียดในตัวเสานะครับ เสาจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราพิจารณาเสาต้นหนึ่งเมื่อรับแรงในแนวแกนแรงอัดนะครับ เสาต้นนี้เราสมมุติเริ่มต้นก่อนว่า สมมุติด้วยตัวเราเองนะครับ สมมุติเพราะว่ามันต้องคิดแบบนี้ก่อนนะครับ ว่ามันตั้งตรงแบบสมบูรณ์ ตั้งดิ่งสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงในโลกใบนี้ไอ้สมมติฐานที่เรากำหนดไว้แบบนี้มันไม่เป็นความจริงแน่นอน ทุกท่านทราบดี ไม่มีผู้ผลิตเหล็กรายไหน สามารถผลิตเสาออกมาแล้วตรงแด่วตรงเป๊ะได้ และก็ไม่มีผู้รับเหมาก่อสร้างคนไหนในโลกใบนี้ สามารถทำเสาทุกต้นให้มันได้ดิ่งเป๊ะ 100% มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่าความไม่สมบูรณ์ หรือเรียกมันว่า imperfection ซึ่งมีทั้งสองรูปแบบนะครับ imperfection มีทั้งกรณีที่มาจากโรงงานผู้ผลิตเหล็กนะครับ ที่ผลิตเหล็กออกมาแล้วไม่ตรงแด่ว ผิดไหม มันไม่ผิดหรอก มันเป็นธรรมชาติ แต่เราต้อง control ว่าไอการที่มันหลุดแนวไม่ตรงแด่วเนี่ย มันหลุดได้ไม่เกินเท่าไหร่ เขาเรียกว่า fabrication tolerance นะครับ และเวลาเอาเสาต้นนี้ไปติดตั้งที่หน้างานนะครับ มันหลุดดิ่งได้ไหม คำตอบก็คือมันหลุดได้ เป็นเรื่องธรรมดามาก แต่การหลุดดิ่งจะต้องไม่เกินค่าที่เราเรียกว่า erection tolerance erection แปลว่าการติดตั้ง fabrication แปลว่าการแปรรูป การ fab ในโรงงานนะครับ tolerance แปลว่าค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้มันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้วย erection tolerance หรือว่า out of plumbness ที่ มาตรฐานของอเมริกาเขากำหนดไว้ก็คือ 1 ต่อ 500 มองภาพก็คือว่า เขายอมให้เขาก็คือAmerican Standard นะครับ ยอมให้การติดตั้งเสา มันหลุดออกจากแนวดิ่งของเสาได้1เซนติเมตรกรณีที่เสายาว 5 เมตร นะครับ กรณีที่เสายาว 5 เมตร หรือถ้าเกิดว่า พิจารณาในมุมกลับกัน ในมุมกลับนะครับ เรามองภาพว่าเสาต้นนี้มันตั้งตรงแด่วเลย มันตั้งตรงแด่วเป๊ะๆเลย จะทำยังไงที่จะทำให้มันเกิด displacement ไม่เกินนะครับ เขาเรียกว่า initial displacement ไม่เกินสัดส่วน 1 ต่อ 500 นะครับ เขาเรียกว่าเป็น analogy หรือว่ามันไม่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่สมมุติมันขึ้นมา การสมมุติแบบนี้เราก็สมมุติภาพว่า เออ มันมีแรงในแนวนอน ซึ่งจริง ๆ มันไม่มีนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดีนะ ถึงจะทำให้มันเกิด displacement ไม่เกิน 1 ต่อ 500 นะครับ เราก็มองภาพอันนี้แล้วเราก็ take moment นะครับ ที่จุดตรงฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาค่า h คูณกับความยาว L นะครับ เราก็ได้ h ต่อ L แล้วก็มีค่าเท่ากับ p แล้วก็คูณค่าที่มันหลุดดิ่งออกมาเท่ากับเดลต้าถูกไหมครับ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา แล้วเราก็บอกว่าย้ายข้างลงมานะครับ เราก็จะได้ค่า h เท่ากับ p คูณกับเดลต้าส่วน L แล้วเผอิญอีตาเดลต้าส่วน L นี้นะครับ ในมาตรฐานระบุไว้ว่าไม่เกิน 1 ต่อ 500 เราก็เอา 1 ต่อ 500 มาใส่ เราก็ได้ค่าที่ระดับ 0.2%ของแรงอัด นี่คือกรณีเวลาเราเอาไปวิเคราะห์โครงสร้างในปัจจุบันนะครับ คือการวิเคราะห์โครงสร้างเราพิจารณาว่าโครงสร้างมันสมบูรณ์ มันตั้งตรง ตั้งดิ่ง ตั้งตรงแด่วเลย แต่เราต้องนะครับ หลายท่านยังไม่ได้คิด แต่ต้องคิดนะ วันนี้ก็ต้องคิดแล้วนะครับ ต้องคิดว่ามันมีแรงเสมือนกระทำทางข้างอยู่ที่ประมาณ 2%ของ gravity load 0.2%ของ gravity load เนื่องมาจากมันไม่สามารถตั้งตรงตั้งแด่วตั้งดิ่งได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรามองภาพว่ามันไม่ได้ตั้งดิ่งอย่างสมบูรณ์ แล้ว ไอตัวปลายเสานะครับ ปลายเสามันมี tension member มายึดมารั้งมันไว้นะครับไอ tension member นี้มันก็จะมีความสัมพันธ์แล้วนะครับกับ แรงที่กระทำแล้วก็ความยาวที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกก่อน tension member ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คืออยู่ในแนวนอนอันนี้นะครับไอ้ member ตัวนี้นะครับ แนวนอนอยู่นี้ member ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเพียงพอ มันจะต้องเพียงพอคำว่าเพียงพอเกริ่นไปแล้วว่ามันต้องมีกำลังมากเพียงพอ และมันก็จะต้องมี stiffness ที่มากเพียงพอ ความสามารถในการต้านทานแรง ความสามารถในการต้านทานการเสียรูปอย่างเพียงพอ เพราะอะไรครับ ถ้ามันไม่เพียงพอขาดไประบบไม่เสถียร ถ้ามัน strength ไม่เพียงพอนะครับ เกิดอะไรขึ้น มันก็ยืดออกไปทางขวาเยอะมาก และส่งผลทำให้แรงนะครับ ที่จากเดิมมันมีค่าเท่ากับ critical load ซึ่งก็คือ pi กำลังสอง EI หารด้วย L กำลังสองนะครับ ตัวนี้มันไม่เป็นตามนี้อีกแล้ว มันจะไปคล้ายๆกับ sway column ขึ้นกำลังรับแรงมันจะลดลงจาก pi กำลังสอง EI ที่เรียกว่า Euler buckling load เนี่ยลดลงไปเยอะมากๆ หรืออีกนัยหนึ่งนะครับ เราคุยกันเรื่องของ strength ไปแล้ว เราก็คุยกันต่อว่ามันจะต้องไม่ยืดมากจนเกินไป เพราะการที่มันยืดมากจนเกินไปนะครับ จะส่งผลทำให้แรง P critical load มันลดลง มันลดลง เพราะว่าถ้าเรามองภาพ K factor ในการคำนวณคอลัมน์ในอดีตที่เราใช้กันนะครับ K มันจะเพิ่มสูงขึ้น พอ K มันเพิ่มสูงขึ้น มันจะไปส่งผลทำให้กำลังรับแรงมันน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นต้องควบคุม stiffness ของ tension member ให้เหมาะสม คำถามที่ตามมาแล้วเราจะใช้ค่าอะไรดี โค้ดกำหนดที่เท่าไหร่ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้โค้ดได้มีการกำหนดว่าระดับของ strength ของตัว bracing มีค่าเท่าไหร่ และระดับของ stiffness มีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพิจารณาอย่างไร แต่ในเบื้องต้น สมดุลกันครับ สมดุลของโมเมนต์ สมดุลการหมุนรอบฐานนะครับ H คูณกับ L อันนี้แน่นอน H ก็คือแรงในสปริง แรงใน tension member นั่นเอง จะต้องมีค่าเท่ากับระดับของแรง P แล้วก็ไปคูณด้วย displacement ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ initial displacement delta 0 เพราะเราบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าคอลัมน์ของเรามันไม่ perfect มันมี imperfection และต่อมาก็คือมันจะเป็น displacement ที่เพิ่มขึ้นเมื่อระดับของแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เราเรียกมันว่าเป็นเดลต้าธรรมดา ไม่ใช่เดลต้าห้อยศูนย์นะครับ แล้วเราก็แตก component ที่ได้เนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับ ออกมาเป็น 2 ก้อน ก้อนหนึ่งก็คือ P คูณเดลต้า0ส่วน L ซึ่งเราทราบดีว่ามันคือ 0.2%นะครับ จากการอธิบายเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นไปตาม fabric เป็นไปตาม erection tolerance และอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันจะขึ้นอยู่กับอัตราส่วนของระดับของแรงในแนวแกนหารด้วยความยาวและคูณกับเดลต้านั่นเอง ดูในรายละเอียดของแรงดึงใน bracing member ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดระดับของแรงเยอะๆ มันก็จะเกิดแรงดึงใน tension member ตัวนี้เยอะๆ ทีนี้คำถามที่สำคัญถัดมาคือท่านคิดยังไง ถ้าเกิดเสายาวกับเสาไม่ยาว เสายาวจะส่งผลทำให้ระดับของแรงเยอะหรือน้อย ถ้าเกิดหลายท่านไม่คิดนะครับ อาจจะมองภาพว่าเสายาวๆ จะเกิด tension member เยอะๆ นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เสายิ่งยาวนะครับ ดูตามสมการเลย L ยิ่งเยอะ อัตราส่วน P ต่อ L ก็ยิ่งน้อยลง แรง H ก็จะยิ่งน้อยลงตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความยาวเสายิ่งมาก ยิ่งทำให้ระดับของแรงลดน้อยลงนะครับ ในแรงในที่นี้หมายถึงแรงในตัว bracing จากนั้นนะครับมาพิจารณานี่อธิบายละเอียดนะครับ คือเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาก แต่ว่าอาจจะข้ามตัวอย่างบางตัวอย่างไป เพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวตัวอย่างหลายท่านไปดูเอาทีหลังน่าจะดีกว่า แต่ว่าไอ้คำอธิบายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่กว่านะครับอ่ะถ้าเกิดมาดู ตัวคอลัมน์ของพวกเรานะครับ ที่พวกเราเรียนกันมาในอดีตนะครับไอ้คำว่าเราเรียนกันคือเราเรียนด้วย K factor method นะครับ เราเรียกว่า วิธีการ effective length method ELM นะครับ effective length method ในรูปแบบของ การพิจารณาคอลัมน์เราก็มาดูว่าค่า K มีค่าเท่าไหร่ อย่าง 2 ตัวอย่างที่ว่านี้ก็คือ pin pin แล้วก็ fix fix แต่เกิด translation ค่า K จะมีค่าเท่ากับ 1 หรืออีกนัยหนึ่งมันเกิดการเสียรูปแบบ half sine curve นะครับ ซึ่ง รูปซ้ายชัดเจนเป็น half sine curve รูปขวามันจะเป็น เศษ1ส่วน4ของ sine curve แล้วมันเกิดเศษ1ส่วน4 2ครั้ง มันก็เลยกลายไปเป็น half sine curve โดยที่ค่า PE เท่ากับ pi กำลัง2 EI หารด้วย L กำลัง2นั่นเองก็คือค่ากรณีค่า K เท่ากับ 1 ปกติปกติ ในกรณีที่มันมี boundary condition ที่เปลี่ยนแปลงไปยกตัวอย่างเช่น fix fix แบบนี้เราก็ทราบดีว่ามันจะส่งผลทำให้ K มีค่าเท่ากับ 0.5 หรืออีกนัยหนึ่งกำลังรับแรงขึ้นมาเป็น 4 เท่าของ Euler buckling แต่กรณีที่เป็น free edge ตรงปลายและด้านล่างเป็น fix นะครับ ค่า K ก็เท่ากับ 0.7 เราก็จะได้ critical load เท่ากับ 2 เท่านะครับอ๋ออันนี้ขออภัยครับ อันนี้กรณีที่เป็น free edge ค่า K มีค่าเท่ากับ K มีค่าเท่ากับ 2 เลยนะครับกำลังรับแรงเหลือแค่ 1 ใน 4 เท่านั้นเองนะครับ แต่สำหรับกรณีนี้นะครับจะเปลี่ยนไปเป็น 2 เท่านะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ 0.7 เราพอเอา 0.7 ยกกำลัง2นะครับ มันก็ได้เป็น เศษส่วน2มันก็ยกกำลัง2ขึ้นมานะครับ กลายไปเป็น 2 เท่าของ Euler buckling นะครับ ซึ่งใน จากรูปทั้งหมดเราจะเห็นภาพนะครับว่าถ้าเกิดเราพิจารณา K factor นะครับ อาจจะมองภาพโดยใช้ alignment chart แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะ follow วิธีการของ effective length method ก็เป็นไปได้ เราก็มาพิจารณากันต่อนะครับว่าเออเรามองสมมุติเรามอง 2 รูปนี้ทำไมผมอยากให้มอง 2 รูปนี้ 2 รูปนี้มันเป็น 2 รูปที่เป็น representation ที่ดี ในกรณีที่ตัว bracing นะครับ bracing ก็คือตัวที่เป็น support ตรงปลายนะครับ มันเป็น extreme case ในรูปด้านซ้ายที่ปรากฏเนี่ยคือตัว support ที่ปลายเสาเลยด้านบนมันมี stiffness เป็นศูนย์เลย มี strength เป็นศูนย์เลย เราก็จะได้ free edge condition ซึ่งค่า k ก็มีค่าเท่ากับ 2 ตามที่ปรากฏนี้นะครับ อีกอันนึงกรณีที่มันเป็น stiffness สูงมากๆ strength สูงมากๆ กรณีนี้เราก็จะได้ที่ค่า k เท่ากับ 0.7 หรืออีกนัยหนึ่ง Euler buckling จะมีค่าเอาเป็น 2 เท่าของ Euler buckling ก็จะเป็น critical load นั่นเองนะครับ ในทำนองเดียวกัน เรามองลักษณะของ free edge column ที่มันเป็นสปริงนะครับสองรูปใหญ่เนี่ยคือกรณีของรูปย่อย 2 รูป แต่ขึ้นอยู่กับว่าค่า spring stiffness จะมากหรือจะน้อย จะมากหรือจะน้อยนะครับ ทีนี้การพิจารณานะครับ ผมอยากจะให้ย้อนกลับไปก่อนนะครับ ย้อนกลับไปในกรณีที่มันเป็นcantilever beam นะครับ การพิจารณา cantilever beam แล้วมี point load ที่ตรงปลายในทิศดันขึ้น ในทิศดันขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เกิดเป็น positive moment นะครับ ก็จะหาค่า stiffness ของ member ตัวนี้ สมมุติว่าอันนี้ไม่มีสปริงใด ๆ มายึดที่ปลายเลยนะครับ เราก็จะพิจารณาว่า stiffness ที่เป็น flexural stiffness ของ beam ตัวนี้หาได้จากเริ่มต้น หาได้จากไหน 1 เราหาค่าความสัมพันธ์ของโมเมนต์ที่เราเรียกว่า moment diagram แล้วก็แปรเปลี่ยนไปตามระยะทางแกน x เราก็จะได้ bending moment ตามแกน x แบบนี้ขึ้นอยู่กับค่า FL แล้วก็ระยะที่ vary ออกมา ลองแทน x เท่ากับ 0 มันก็จะได้ค่า f คูณกับ l ถ้า x เท่ากับ l m ก็เท่ากับ 0 นะครับ เพราะว่า x ส่วน l เท่ากับ 1 นะครับ ก็ได้เป็น linear relationship แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการนะครับ เพื่อที่จะหาค่าตัวแปรนะครับ เราก็ไป diff นะครับ ไป diff moment นะเราไป diff moment เทียบกับ x นะครับ diff อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ shear diff อีกครั้งหนึ่งได้ load ออกมานะครับ แล้วก็หรือเราอาจจะไป integrate พอเราไป integrate หนึ่งครั้ง เราก็ได้ rotation เราไป integrate สองครั้ง เราก็ได้ displacement ออกมา แต่การทำ integration ก็ส่งผลทำให้เราต้องไป solve ตัว constant นะครับที่มันติดมากับการทำ integration และเราก็ใช้ boundary condition ก็คือ x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 0 แล้วก็ dx dy by dx ก็คือ rotation ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ 0 มีค่าเท่ากับ 0 สรุปเราได้ equation ตัวนี้ออกมานะครับ หรืออีกนัยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดพิจารณาที่ระยะ x เท่ากับ L เราก็จะได้ว่าค่า displacement นะครับ หรือว่า deflection ที่ตรงปลายมีค่าเท่ากับ F ก็คือ point load ตรงปลายคูณกับ L กำลัง 3 หารด้วย 3 EI นะครับ อันนี้ทุกท่านน่าจะพอจำกันได้บ้างนะครับ เวลาเราไปเปิดตารางดู cantilever beam เราจะหา elastic deflection ออกมา เราจะใช้สมการอะไรก็เป็นไปตามนี้ ถ้าเราย้ายกลับข้างออกไปก็คือ F มีค่าเท่ากับ 3 EI หารด้วย L กำลัง 3 คูณกับระยะ y เราจะเห็นภาพอันหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะสะท้อนstiffness นะครับ stiffness ของตัว system ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 3 EI หารด้วย L กำลัง 3 ซึ่งเป็น beam stiffness นั่นเอง เก็บตัวนี้เอาไว้ beam stiffness ตัวนี้จะไปสัมพันธ์กับ spring stiffness beam stiffness จะไปสัมพันธ์กับ spring stiffness ย้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ beam stiffness ตัวนี้จะไปสัมพันธ์กับ spring stiffness ถ้าเกิดท่านมองดูดีๆ สมการตัวนี้ F เท่ากับ 3 EI ส่วน L กำลัง 3 คูณกับระยะ y ก็คือ displacement นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าถ้าผมใส่สปริงไปตัวหนึ่งนะครับ สปริงตัวนี้นะครับ มันจะเกิดแรงในสปริงเท่ากับค่า F นั่นเอง และค่า stiffness ในสปริงเนื่องมาจาก displacement ก็คือระยะ y spring stiffness ตัวนี้มันก็คือ 3 EI หารด้วย L กำลัง 3 นั่นเองนะครับ อ่ะ เราติดตรงนี้ไว้ แล้วเราไปพิจารณากันต่อนะครับ กับเคสตรง extreme case 2 ตัวก็คือกรณีที่ support ตรงปลายของคอลัมน์มันไม่มี stiffness ใด ๆ เลย ก็คือเป็น free edge และกรณีที่ stiffness มันเป็น infinity สูงมาก เราจะได้ความแตกต่างระหว่างค่าของ critical load ต่อค่า Euler buckling เท่ากับจุด25 และ 2.0 vary กันอยู่ในช่วงนี้นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดเรา vary spring stiffness ระหว่าง 0 ถึง infinity เราจะได้ระดับของแรงที่เป็น critical load ระหว่างจุด25 ถึง 2.0 แต่แน่นอน ถ้าเกิดเราใช้ spring stiffness เท่ากับ infinity มัน no meaning มันไม่สามารถกำหนดแบบนี้ได้ เราจะต้องกำหนดที่ค่าค่าหนึ่งว่าเอ้ย require stiffness ของตัว bracing ของเรา มันควรจะเป็นค่าเท่าไหร่ที่ไม่ใช่ infinity แน่นอนมากกว่าศูนย์แน่ๆ เท่าไหร่ถึงจะทำให้เรามั่นใจได้เพียงพอนะครับ ไปดูกัน ทีนี้เราก็เปลี่ยน ปรับนิดหน่อยนะครับ ปรับค่า critical load ออกมานะครับ โดยที่ critical load เท่ากับ pi กำลัง2 EI หารด้วย 4L ยกกำลัง2ผมแยก EI ออกมานะครับ แล้วก็เราก็จะพบว่า EI ส่วน L กำลัง2เนี่ยไปคูณกับค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ มันจะเป็นค่า critical load นะครับ และถ้าผมคูณ L เข้าไปทั้งบนนะครับ และล่าง เราก็จะได้ว่า EI ส่วน L กำลัง3คูณกับค่า L และไปคูณกับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ก็จะทำให้สมการผมเหมือนเดิมทุกประการ ถูกไหมครับ สมการซ้าย constant คูณกับ EI ส่วน L กำลังสองสมการนี้นะครับ ผมเอา L ไปคูณนะครับ บนคูณล่างนะครับ เหมือนเดิมทุกประการไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ซึ่ง 3 EI ส่วน L กำลัง 3 เมื่อตะกี้นี้เราบอกแล้วว่ามันคือค่า spring stiffness นะครับ แล้วก็ไปคูณกับค่า L นะครับ เราจะเห็นภาพเริ่มชัดขึ้นแล้วว่า เฮ้ย ค่าของ spring stiffness เนี่ยมันขึ้นอยู่นะ มันขึ้นอยู่กับแรงที่มันกระทำหรือว่า critical load นั่นเอง ดังนั้น สิ่งที่เราต้องการก็คือ stiffness ที่เป็นเกณฑ์ที่ใช้ในการออกแบบ มันขึ้นอยู่กับระดับของแรงอัด มันขึ้นอยู่กับ critical load ที่เกิดขึ้นกับระบบของเรานะครับ ย้ำว่า flexural stiffness ส่งผลต่อ buckling load อันนี้ชัดเจนเหตุผลเพราะว่า EIL มันเป็นผลต่อ critical load พิสูจน์มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ stiffness เป็นผลต่อ strength ก็คือ buckling load และ spring stiffness มันไปส่งผลต่อ column bracing stiffness จริงๆ คือตัวเดียวกัน ดังนั้นสรุปได้อย่างนี้ครับว่ากำลังรับแรงอัดของเสาเนี่ยมันจะเป็นผลนะครับ ในกรอบก็คือว่าแรงในสปริง ถ้าเกิดเราออกแบบให้มันมี stiffness สูงสูงนะครับ สูงในระดับหนึ่ง มันก็จะสามารถทำให้คอลัมน์นะครับ มีความสามารถในการรับแรงอัดที่มากเพียงพอจนไปถึงทำให้คอลัมน์มันสามารถ achieve critical load ได้นะครับ แต่มันแน่นอนมันย่อมขึ้นกับ flexural stiffness ของตัวคอลัมน์ตัวนั้นด้วย ทีนี้เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว เราเริ่มประมวลผลนะครับ ก่อนเบรกนะครับ ขอประมวลผลตรงนี้ให้เคลียร์กันก่อน ผมเอาข้อมูลนะครับ ที่เป็นข้อมูลที่เราอธิบายกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เริ่มต้นนะครับจากการพิจารณากำลังอัดของเสานะครับ เราบอกว่า Euler buckling load มีค่าเท่ากับ pi กำลัง2 EI หารด้วย L กำลัง2นะครับ แล้วเราก็บอกว่ากรณีของ bracing stiffness นะครับ เราถ้าเกิดเราจัดกลุ่มเราจัดค่าออกมาว่าเออถ้าเกิดเราเอาค่า required stiffness นะครับ ในกรณีนี้คือแรงใน bracing เทียบกับ Euler buckling load แรงใน bracing มีค่าเท่ากับ spring stiffness ก็คือ bracing stiffness มีค่าเท่ากับ beta แล้วคูณกับความยาวของตัวคอลัมน์นะครับ ความยาวของตัวคอลัมน์ไม่ใช่ความยาวของตัว beam นะครับ ความยาวของตัวคอลัมน์นะครับ เนื่องมาจากว่าความยาวของตัวคอลัมน์ เนื่องมาจากเราพิสูจน์มาก่อนหน้านี้แล้วความยาวของตัวคอลัมน์มันไปสะท้อนค่า spring stiffness นะครับ เราจัดกลุ่มใหม่เอา PE ต่อ L นะครับ เป็นตัวหาร เอาไปหารค่า spring stiffness beta แล้วกลับ L ขึ้นมาไปคูณกับ beta เราก็ได้บอกว่าแรงใน stiffness เทียบกับคอลัมน์ Euler's buckling load นะครับ แล้วแกนตั้งเป็นแรง critical load จริง ๆ เมื่อเทียบกับ Euler buckling load ทำไมเราต้องเทียบอันนี้ เพราะว่า Euler buckling load คือกรณีที่จุดปลายมันเป็น pin pin หรือค่า k เท่ากับ 1 นะครับ แต่ในความเป็นจริงชีวิตจริง k มันไม่เท่ากับ 1 หรอก มัน vary กันไป แต่เราจะพยายามทำให้ค่า k ของเรานะครับ มันเข้าใกล้ ไม่ใช่เข้าใกล้ 1 ด้วยนะครับ เข้าใกล้กรณีที่เรามั่นใจมากที่สุดคือ no side survey นะครับ เราจะทำยังไง เราจะมองค่าที่ไหน คือแน่นอนว่ามันย่อมไม่เป็น infinity beta ย่อมไม่เป็น infinity แต่ว่าเท่าไหร่ถึงจะทำให้เส้นกราฟเส้นนี้นะครับ เส้นกราฟเส้นที่ว่านี้มันเข้าใกล้ได้อย่างมากเพียงพอ ค่า K ค่า brace design ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ดี ถึงจะทำให้พฤติกรรมมันมีลักษณะเหมือน no side survey condition no side survey ในที่นี้คือเรามองภาพว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ อ่ะไล่ไปทีละตัวนะครับหนึ่งก็คือแกนนอนเป็นแรงใน bracing เทียบกับ Euler buckling load แกนตั้งเป็นระดับของแรงวิกฤต เมื่อเทียบกับ Euler buckling load นะครับ เราเริ่มที่จุดแรกนะครับ จุดที่ K นะครับเป็น 2 K เป็น 2 คือปลายเป็น free edge นะครับกำลังรับแรงเหลืออยู่แค่ 25% ของ Euler buckling load นะครับ critical load เหลือแค่ 1 ใน 4 เท่านั้นเองนะครับ เราได้จุดสีแดงๆ จุดนี้ และอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดตรงปลายนะครับ ก็คือกรณีที่ K เท่ากับ 0.7 ส่งผลทำให้ระดับของ Euler buckling load critical load เป็น 2 เท่าของ Euler buckling load คือจุดสีน้ำเงินน้ำเงิน และค่าในระหว่างกลางนะครับ เราก็สามารถใช้ finite element เพื่อที่จะ plot ค่าต่างๆออกมาได้ เมื่อเราได้กราฟแบบนี้แล้วทำความเข้าใจกราฟแบบนี้แล้วคำถามก็คือว่าแกน x จะเท่าไหร่ดี ถึงจะ ensure ว่าเออมันสามารถที่จะทำให้กราฟเส้นสีดำๆเนี่ยมัน diverge ขยับเข้าใกล้กรณีที่ k เท่ากับ 0.7 กันแน่ เพราะอะไรครับ เพราะกรณีนี้คือเป็นกรณีที่ไม่เกิด side sway เราต้องการแบบนี้ เราต้องการความสามารถของ bracing ที่ไปส่งผลทำให้พฤติกรรมของคอลัมน์ของเราเป็นแบบนี้ให้ได้ มันจะเป็น 6 ไหม มันจะเป็น 5 ไหม มันจะเป็น 7 ไหม หรือมันจะเป็น 8 ไหม AISC พิจารณาจากนี้นะครับ ณ จุดนี้ผมขออนุญาตเบรกไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงในรายละเอียดต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะสับสนมากกว่านี้นะครับ เบรกตรงนี้ไว้ก่อน ขอเวลาสัก 5 นาที เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงหลังเบรกนะครับ